ครับก่อนอื่นนะก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวฟิสิกส์ไทบ้านกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ อี พี ที่แล้วนะในคลิปที่แล้วเราได้ทำการศึกษาทวิภาพของคลื่นและอนุภาคของเดอบรอยไปแล้วนะว่าเจ้าอนุภาคเนี่ยมันสามารถประพฤติตัวเป็นคลื่นได้นะแล้วก็คลื่นเนี่ยมันก็สามารถประพฤติตัวเป็นอนุภาคได้เช่นกันนะ ทีนี้นักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยเขาก็เลยใช้สมมติฐานของเดอบรอยนะมาใช้ อธิบายปรากฏการณ์ต่างๆนะในระดับอะตอมเนี่ยให้มันมีความสมบูรณ์นะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะแล้วเขาก็เลย ทำการศึกษาวิชาวิชาหนึ่งนะชื่อวิชาก็คือกลศาสตร์ควอนตัมนะซึ่งถ้าเราไปเรียนในระดับอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัยที่มี สาขาวิชาเกี่ยวกับกลศาสตร์นะเราก็จะ ได้เรียนในเรื่องนี้นะกลศาสตร์ควอนตัมนะหรือว่าฟิสิกส์แผนใหม่นะซึ่งวิชานี้เนี่ย ก็เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับ ธรรมชาติของอะตอมนะก็คือกลศาสตร์ควอนตัมตัวนี้เนี่ยจะเป็น หัวใจของการศึกษาฟิสิกส์ในยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งถ้าพูดกันตามตรงนะครับทฤษฎี ของฟิสิกส์คลาสสิกนะอย่างที่ อย่างที่เราเรียนกันอยู่เนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยมันอาจจะ ถูกลบล้างนะด้วยทฤษฎีของฟิสิกส์แผนใหม่เลยก็ได้นะครับ เหมือนอย่างแต่ก่อนนะที่เราบอกว่าเจ้าแสงเนี่ยมันเป็นคลื่นนะนะหรือว่าในฟิสิกส์คลาสสิกเนี่ยเขาบอกว่าแสงเป็นคลื่นนะฮะแต่พอไอน์สไตน์เนี่ยเอามาศึกษาเอามาอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆนะครับก็สามารถสรุปได้ว่าแสงเนี่ยมันเป็นทั้งคลื่นแล้วก็อนุภาคนะฮะ สมบัติต่างๆนะครับที่ แสงนะแสดงออกมามันก็ อธิบายได้เช่นนั้นนะอธิบายได้ดังที่ไอน์สไตน์เขาบอกไว้นะ ทีนี้ในทางกลศาสตร์ควอนตัมนะในระดับม.ปลายเนี่ยนักวิทยาศาสตร์คนเด่นๆเลยที่เราจะพูดถึงก็คือชโรดิงเจอร์นะชโรดิงเจอร์หรือว่าหรือว่าชโรดิงเกอร์นะบางที บางทีเขาอาจจะอ่านว่าชโรดิงเกอร์หรือว่าอ่านว่าชโรดิงเจอร์ก็ได้นะ โทษทีเขียนผิดชโรดิงเจอร์ ชื่อเต็มๆของเขาก็คือเออร์วินชโรดิงเจอร์นะฮะเขาก็เป็นนักฟิสิกส์ชาวออสเตรียนะครับซึ่งเขาก็ได้ทำการศึกษาวิชากลศาสตร์ควอนตัมนะโดยพิจารณาจาก สมมุติฐานของเดอบรอยนะที่บอกว่าอิเล็กตรอนนะซึ่งเป็นอนุภาคเนี่ยมัน สามารถประพฤติตัวเหมือนคลื่นได้ ดังนั้นสมการ การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนเนี่ยมันควรจะเป็นสมการคลื่นนะก็คือ สมการ สอง พาย r เท่ากับ n lambda นะอันนี้ก็คือเดอบรอยได้ได้ได้ให้สมการตัวนี้มานะฮะ นี่ชโรดิงเจอร์ก็เลยบอกว่าถ้าสร้างสมการคลื่นของอิเล็กตรอนขึ้นมาเนี่ยนะเพื่อ อธิบาย การค้นพบของอิเล็กตรอนในรูปกลุ่มคลื่นในสมการ มันควรจะเป็นสมการที่ มีความซับซ้อนมากกว่านี้นะซึ่ง ซึ่งถ้าเราจะเขียน การเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนในรูปกลุ่มคลื่นนะของชโรดิงเจอร์เนี่ยนะ เขาก็ให้ให้แบบจำลองมาในลักษณะนี้นะ ผมจะวาดแบบจำลองให้ดูนะอันนี้ก็คือ ลักษณะของกลุ่มคลื่นของชโรดิงเจอร์ผมอาจจะวาดไม่เหมือนเท่าไหร่เนาะ ลักษณะก็จะ เหมือนเหมือนเป็นคลื่นกลุ่มหนึ่งอะที่ที่มันมี มีแอมพลิจูดคลื่นนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงแบบนี้นะแล้วก็ ตรงกลางเนี่ยมันจะมีแอมแอมพลิจูดมากที่สุดนะเป็นกลุ่มคลื่นลักษณะนี้เนี่ย เนาะอันนี้ก็คือกลุ่มคลื่นนะครับตัวนี้จะใช้แทนอนุภาคเนาะ ที่ในส่วนของสมการคลื่นชโรดิงเจอร์เนี่ยถ้าเราจะอธิบายจริงๆเนี่ยมันเป็นการแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง พลังงานของอนุภาคนะฮะพลังงานของอนุภาค กับตำแหน่งต่างๆในแกน x y z นะครับของอนุภาคก็คือเจ้าตัวอนุภาคหรือว่าเจ้าตัวอิเล็กตรอนนี่มันมันเคลื่อนที่ในสามมิติเนาะเพราะฉะนั้น ลักษณะในการค้นพบนะเจ้าตัวอิเล็กตรอน นะในตำแหน่งต่างๆนี่มันก็จะเป็นสามมิตินะครับมันอาจจะพบตรงนี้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 ก็ได้นะครับ โอเคเนาะนี่แล้วความสัมพันธ์นะ นอกจากสัมพันธ์กับตำแหน่งแล้วเจ้าตัวอนุภาคเนี่ยมันก็ยัง ยังสัมพันธ์กับเวลาด้วยนะซึ่ง ถ้าในกลศาสตร์แผนเดิมนะครับหรือว่าคลาสสิกแมคคานิกเนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงพลังงานเนาะเราจะพูดถึง พลังงานจลน์นะครับก็คือ อี เค นะหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง กับพลังงานศักย์นะครับก็คือ เอ็ม จี เอช หรือบางทีเราอาจจะใช้เป็น V เฉยๆเนี่ยนะฮะ ถ้าเราถ้าเราเขียนเป็น กลศาสตร์คลาสสิกเนาะ อี เค นะ อี เค จะบวกกับ อี พี นะหรือบางทีก็อาจจะใช้เป็น V ก็ได้นะ เท่ากับ E รวมนะเท่ากับ E รวมอันนี้ก็คือสมการของพลังงาน ใน กลศาสตร์คลาสสิกนะก็จะเป็นสมการง่ายๆแบบนี้นะ เบสิกง่ายๆแบบนี้ อี เค ก็ หนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนะ อันนี้ก็ เอ็ม จี เอช อะไรประมาณนี้หรือหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองนะ นี่อาจจะเป็นศักย์ยืดหยุ่นหรือศักย์โน้มถ่วงก็ได้เนาะ หนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองก็เท่ากับ E รวม แต่ทีนี้พอมันเป็นกลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยสูตรสูตรดังกล่าวเนี่ยมันมันจะไม่สามารถใช้ได้แล้วนะแต่แต่ว่าสมการที่เราจะ เราจะใช้แทนเนี่ยนะครับมันจะเป็นสมการควอนตัมแมคคานิกนะเดี๋ยวผมจะเขียนสมการให้ดูนะ มันมันเป็นสมการที่ ค่อนข้างที่จะซับซ้อนพอสมควรแล้วก็ มีการพิสูจน์สมการมามากมายนะ สมการก็คือ I H คือ psi อ่ะตัวนี้คือตัว psi นะ P อ่ะเขียนแบบนี้นะ อ่ะ เทียบกับตำแหน่งนะเทียบกับตำแหน่งเทียบกับเวลานะ โอเคนะครับ หน้าตาของสมการก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็เป็น สมการชโรดิงเจอร์ที่ขึ้นอยู่กับสามมิตินะก็คือเทียบกับแกน x แกน y แกน z นะก็คือตัว r ตัวนี้เนาะ r ตัวนี้ก็หมายถึง ตำแหน่งแกน x y z นะแล้วก็เทียบกับเวลาก็คือตัว t นะ โอเค พจน์นี้จะหมายถึงหมายถึงพลังงานรวมนะครับพจน์นี้หมายถึงพลังงานรวม ส่วนพจน์นี้นะครับหมายถึง พลังงานจลน์นะครับ อี เค อันนี้หมายถึงพลังงานศักย์นะครับ อี พี อี พี หรือว่า V นั่นเองเนาะ อันนี้ก็เป็นสมการในรูปของ คลื่นของอนุภาคนะ นี่เพื่อความง่ายนะครับเราก็เลยจะ ทำการศึกษาเพียงแค่ในหนึ่งมิตินะก็คือศึกษาแค่ในแกน x เนาะนะแล้วก็ ไม่ไม่ได้คิดเวลาด้วยก็คือไม่เอาเวลาเข้ามาคิดด้วยนะ สมการที่ เขาเขียนออกมานะก็จะก็จะได้เป็นลบ h bar กำลังสองส่วน สอง เอ็ม นะ d psi กำลังสองนะ ก็คือ diff สองครั้งนะบวกกับ v psi นะ เท่ากับ e โอเคอันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของสมการใน ของสมการชโรดิงเจอร์นะฮะ ตัว v ก็คือพลังงานศักย์ของอนุภาคนะฮะ psi ตัวนี้ก็คือฟังก์ชันคลื่นนะฟังก์ชันคลื่นแล้วก็ m m คืออะไร m ก็คือมวลของอนุภาค h bar ตัวนี้มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ h ส่วนสองพาย ก็คือค่าคงที่ของพลังนะ ค่าคงที่ของพลังก็ หกจุดหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่ จูลวินาที ส่วนด้วย สอง พายเนาะ x ก็คือตำแหน่ง นะตำแหน่งของอนุภาคนะครับ อันนี้ผมเขียนให้ดูเฉยๆเนาะคือคือคือในในระดับมัธยมเนี่ยเราไม่ได้แบบว่าเรียนเจาะลึกถึงขนาดนั้นนะบางทีสมการตัวเนี้ยเราเราไม่ได้นำไปใช้คือ คือเราไม่ได้นำไปใช้เลยในระดับม.ปลาย อันนี้เรียนเรียนให้เรารู้ไว้เผื่อแบบว่า เราอยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมในระดับที่ที่สูงขึ้นไปนะโอเคเนาะ อ่ะทีนี้ในการศึกษากลศาสตร์ควอนตัมเนี่ยนะครับเขาก็จะ เริ่มศึกษาเขาเรียกว่าเริ่มศึกษาจากอนุภาคในกล่องกล่องอันนี้เป็น เป็นเขาเรียกว่า particle in box นะเป็น เป็นกล่องที่เขาจินตนาการขึ้นมานะเป็นกล่องที่เขาสมมุติขึ้นมา ซึ่ง สิ่งที่เราได้จากสมการชโรดิงเจอร์เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะ ผลผลิตหรือว่าผลพวงที่เราได้จากสมการชโรดิงเจอร์ก็จะมีหนึ่งก็คือฟังก์ชันคลื่นหรือว่า wave function นะ สิ่งที่เราได้จากสมการตัวนี้นะก็คือ wave function หรือตัว psi x ของเรานั่นเองเนาะ แล้วก็สิ่งที่เราได้จากสมการตัวนี้อีกก็คือ ค่าความน่าจะเป็นนะครับหรือว่าโอกาสที่จะ ค้นพบอิเล็กตรอนนะณตำแหน่งต่างๆ หรือว่า probability นะฮะ ที่จะค้นพบอิเล็กตรอนณตำแหน่งต่างๆ แล้วก็สุดท้ายก็คือ พลังงานนะพลังงาน โอเค ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจะทำการศึกษาให้ลึกกว่านี้นะครับเราก็ต้องนั่นแหละนะตามที่ผมพูดไปก็คือ ไปศึกษาในระดับที่สูงขึ้นไปนะนี่ผมพูดคร่าวๆให้ฟังเฉยๆนะ โอเค นี่เนื้อหามันก็จะเข้มข้นกว่านี้นะถ้าเราจะศึกษาเรียนลึกกว่านี้นะครับอ่ะนี่เดี๋ยวเรามาดูในส่วน ของหัวข้อต่อมานะครับก็คือในเรื่องของหลักความไม่แน่นอนนะหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กนะ คือโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับในการ เคลื่อนที่ของนิวตันนะ คือถ้าเป็นอนุภาคในการเคลื่อนที่ของนิวตันเนี่ยเราสามารถ อบอกตำแหน่งบอกความเร็วของวัตถุได้แน่นอน ก็คือเรายังไงเนี่ยมัน มันก็สามารถหาได้อยู่แล้วนะหาตำแหน่งหาความเร็วของวัตถุได้อยู่แล้ว อย่างเช่น รถที่วิ่งอยู่บนถนนนะความเร็ว ยี่สิบ เมตรต่อวินาที อันนี้เราสังเกตเห็นเรามองเห็นเรา บอกได้นะว่ารถเนี่ยมันมีความเร็วเท่าไหร่ มันอยู่ตำแหน่งไหนนะหรือว่า เราจะวางกล่องสูงจากพื้น ห้า เมตรหรือ สิบ เมตรเนี้ยเรา สามารถบอกตำแหน่งของมันได้แน่นอนนะครับ ก็คือเราสามารถวัดความเร็วก็ได้ บอกตำแหน่งของกล่องก็ได้นะแต่ว่า ในในฟิสิกส์อะตอมหรือว่าในอะตอมของเราเนี่ยเราไม่สามารถ บอกได้เลยว่าไอ้เจ้าตัวอิเล็กตรอนที่มันเคลื่อนที่เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนนะเพราะว่า คือที่เราเรียนแบบจำลองอะตอมมาเนี่ยมันมันก็คือแบบจำลองนะเรา เราไม่สามารถเห็น คือเราไม่สามารถเอากล้องไปถ่ายแล้วก็เห็นอิเล็กตรอนเห็นอะตอมที่มัน มันเคลื่อนที่อยู่นะฮะก็คือมันเป็นอะไรที่เล็กมากๆนะครับ คือเราเรียนเราเรียนจากแบบจำลอง เนาะนะ ทีนี้ ไฮเซนเบิร์กเขาก็เลยสรุปความสัมพันธ์จาก สิ่งที่เกิดนะฮะนี้ขึ้นว่า เราไม่สามารถรู้ค่าที่แน่นอนของทั้งโมเมนตัมแล้วก็ตำแหน่งของอนุภาคใดๆได้แน่นอนนะ ในกรณีที่เรารู้ค่าที่แน่นอนค่าหนึ่ง อีกค่าหนึ่งเราจะไม่รู้แน่นอนก็คือ พูดง่ายๆก็คือได้อย่างเสียอย่างนะครับถ้าเรารู้ตำแหน่งที่แน่นอน เราจะไม่รู้ความเร็วหรือว่าโมเมนตัมที่แน่นอนแต่ว่าถ้าเรารู้โมเมนตัมที่แน่นอน เราจะไม่รู้ ตำแหน่งที่แน่นอนโอเคเนาะ ซึ่งซึ่งตำแหน่งที่ไม่แน่นอนนี่เนี่ยมันก็จะมีทั้ง ในสามมิติเนาะก็จะมีทั้งแกน x แกน y แกน z นะก็ ทีนี้เพื่อความสะดวกเนาะนะครับเพื่อความง่ายเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลย พิจารณาแค่ในแกน x เนี่ยสมการที่ที่ที่เขายกมาเนาะก็จะพิจารณาแค่ในแกน x นะครับพิจารณาแค่ในแกน x ซึ่งตามหลักของไฮเซนเบิร์กเนี่ยความไม่แน่นอนในการวัดนะในการวัดตำแหน่งแล้วก็ความไม่แน่นอนทางโมเมนตัมเนี่ยนะครับจะมีค่าไม่น้อยกว่าค่า h bar นะทีนี้เดี๋ยวผมก็จะให้สมการตัวนี้ไปเนาะ เขาเรียกว่าสมการความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กนะเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะ ลักษณะสมการก็จะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวนะครับ เป็นเป็นอสมการนะเป็นสมการ อ่าก็คือ เดลต้า x นะคูณกับเดลต้า p มากกว่าหรือเท่ากับ h bar เดลต้า x ก็คือความไม่แน่นอนของตำแหน่งนะ ส่วนเดลต้า p ก็คือความไม่แน่นอน ของโมเมนตัมนะหรือเขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ m delta v เนาะเดลต้า p ก็คือโมเมนตัมโมเมนตัมสัญลักษณ์คือตัว p p เกิดจากมวลคือคูณความเร็วนะถ้าเราเขียนในลักษณะของ อความไม่แน่นอน ทางโมเมนตัมก็จะเป็น m delta v ส่วนค่า h bar นะครับอันนี้ก็พูดไปแล้วก็คือค่า h ส่วนสอง พายนะ ค่า h อันนี้ถ้าเรียนมาจนครบ เจ็ด อี พี แปด อี พี แล้วเนี่ยนะค่า h เราก็จะรู้ดีนะ ก็คือค่าคงที่ของพังนะมีค่า หกจุด หก คูณ สิบ ยกกำลังลบ สามสิบสี่นะจูลวินาทีค่าของมันก็ ประมาณนี้โอเคเนาะ นี่จากหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กเนี่ยทำให้เราทราบว่าเราไม่สามารถบอก ได้ว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสมันอยู่ตรงไหนของอะตอมเราเราไม่สามารถรู้เลยนะก็คือบอกตำแหน่งที่แน่นอนไม่ได้นะครับหรือว่าบอกไม่ได้แม้กระทั่งว่ามันเคลื่อนที่ในลักษณะไหนนะ บอกได้เพียงว่าโอกาส บอกบอกแค่เพียงว่าโอกาสที่จะพบเจ้าตัวอิเล็กตรอนนั้นๆเนี่ยมัน มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะ ซึ่งในในปัจจุบันเนี่ยแบบจำลองอะตอมที่เราเรียนเนี่ย ตัวที่มันสามารถ อธิบายการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะได้ดีที่สุดก็คือ แบบจำลองของกลุ่มหมอกนะแบบจำลองของกลุ่มหมอก ซึ่งลักษณะของแบบจำลองของอะตอมของกลุ่มหมอกเนี่ยโอกาสที่ที่เราจะพบอิเล็กตรอนได้มากที่สุดก็คือบริเวณ ใกล้ๆกับนิวเคลียสนะ ส่วนบริเวณที่ไกลจากนิวเคลียสในโอกาสที่จะ พบอิเล็กตรอนหรือว่ากลุ่มหมอกของอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะ มันก็จะบางเบาออกไปเนาะนะส่วนบริเวณที่ กลุ่มหมอกหนาแน่นเนี่ยก็จะมีโอกาสนะหรือว่ามีความน่าจะเป็นที่ ที่จะค้นพบอิเล็กตรอนได้มากที่สุดนะส่วนตรงเนี้ยนะครับตรงที่ไกลๆจากนิวเคลียสออกไปเนี่ยมันก็จะมีโอกาสค้นพบได้น้อยลงนะ โอเคเนาะ ทีนี้ไปดูโจทย์นะครับโจทย์ข้อห้าสิบสามนะมีมีโจทย์อยู่ข้อเดียวนะสำหรับ สำหรับเรื่องอ่าความไม่แน่นอนนะครับหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์ก ก็ จะไม่ได้ ลงลึกอะไรมากมายนะครับสำหรับเรื่องกลศาสตร์ควอนตัมในระดับม.ปลายเนาะ โอเคนะครับเรามาดูโจทย์ เขาบอกว่าอนุภาคอัลฟานะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว หกจุดศูนย์ นะครับคูณสิบยกกำลังหก เมตรต่อวินาทีนะถ้าความไม่แน่นอนของการวัดความเร็วนะ การความไม่แน่นอนของการวัดความเร็วก็คือเดลต้า v นะนะ ตัวนี้ก็คือเดลต้า v นะ เป็น ศูนย์จุดห้า คูณสิบยกกำลังหกเมตรต่อวินาที ความไม่แน่นอนของตำแหน่งอนุภาคอัลฟานะครับ เป็นกี่เมตร กำหนดให้ มวลนะครับของอนุภาคอัลฟาเป็น หกจุดเจ็ด คูณสิบยกกำลัง ลบยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม นี่เราก็แทนค่าเลยนะ แทนสมการลงไปนะครับสมการของเราก็คือ อ่า โทษทีลืม เดลต้า x นะฮะเดลต้า x คูณเดลต้า p มากกว่าหรือเท่ากับ h bar โอเค เดลต้า p เราเขียนแยกลงไปได้อีกก็คือ m delta v นะ m delta v คูณกับ delta x เนาะแล้วก็มากกว่าหรือเท่ากับ h bar ก็แทนเป็น h ส่วนสอง พายนะ h ส่วนสอง พาย ทีนี้เราต้องการทราบ delta x ใช่ไหมเราก็ย้ายตัวเนี้ยนะครับย้ายตัวเนี้ยลงมานะก็จะได้เป็น delta x นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ h ส่วนสอง พาย m delta v ทีนี้เราก็แทนค่า ตัวแปรพวกนี้ลงไปนะครับแทนค่าตัวแปรพวกนี้ลงไป h หกจุดหก คูณสิบยกกำลังลบสามสิบสี่นะฮะ ส่วนด้วยสองคูณค่าพายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่นะ m ค่า m ก็คือ หกจุดเจ็ดนะคูณสิบยกกำลัง ลบยี่สิบเจ็ดอ่ะนี่เขากำหนดมาให้แล้วมวลของอนุภาคอัลฟานะครับ แล้วก็คูณกับเดลต้า v ก็คือความไม่แน่นอนของการวัดความเร็วเป็น ศูนย์จุดห้า นะ คูณสิบยกกำลังหก โอเค ตัวไหนตัดได้ก็ตัดนะครับอย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับ สองคูณกับ ศูนย์จุดห้า ก็ตัดเป็นหนึ่งตัดเป็นหนึ่งตัวนี้ก็จะเหลือสิบกำลังหกใช่ไหมสิบกำลังหก ตัดกับตัวนี้ก็จะเป็นสิบกำลังลบยี่สิบเอ็ด อันนี้ตัดกันได้ไหมพอตัดกันได้ไหม พอตัดกันได้เนาะ พอตัดกันได้มันค่าใกล้ๆกันนะผมตัดตัวนี้เลยแล้วกัน ตัวนี้ผมปัดเป็น ปัดเป็นหนึ่งส่วนสามได้ปะ หนึ่งส่วนสามนะครับ อ่าหนึ่งส่วนสามจุดหนึ่งแล้วกัน ตัวนี้คูณสิบกำลัง ลบสามสิบสี่นะครับเพราะว่ามันตัดกับตัวนี้ไปแล้ว ส่วนข้างล่างก็ สิบ กำลังลบยี่สิบเอ็ดเนาะ ความสำคัญมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ลบสามสิบสี่กับลบยี่สิบเอ็ดเนาะ สิบกำลังลบสามสิบสี่ อ่าตัวนี้จากลบย้ายขึ้นไปก็เป็นบวกนะครับยี่สิบเอ็ด ก็จะเหลือเป็นสิบกำลัง ลบสิบสาม ใช่ป่ะ ส่วนหนึ่งส่วนสามก็ค่าประมาณสามจุดกว่าๆนะครับประมาณสามจุดกว่าๆก็จะเป็น อ่าสาม มันก็มีสองค่าที่สามจุดกว่าๆนะครับผมใช้ สามจุดหนึ่ง คูณ สิบอ่า ศูนย์จุดสามหนึ่ง โทษที มันหนึ่งส่วนสามมันก็ต้อง ศูนย์จุดสามหนึ่ง เนาะ คูณสิบกำลังลบสิบสามอ่า ถ้าเลื่อนจุดไปปุ๊บเลื่อนไปหนึ่งจุด เลื่อนไปหนึ่งจุดก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง นะฮะทศนิยมเลขชี้กำลังตัวนี้ก็ลดไป หนึ่งตำแหน่งนะลดไปหนึ่งตัวก็จะเป็นสิบกำลัง ลบสิบสี่นะครับ หน่วยเขาใช้เป็นหน่วยเมตรนะฮะถ้าถ้าเป็นความไม่แน่นอนของการวัดตำแหน่งเนี่ย คำตอบก็คือข้อหนึ่งนะโอเคเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กนะที่จริงอันนี้เป็นเป็นแค่เบื้องต้นนะเป็นแค่ เป็นแค่พื้นผิวเล็กๆของกลศาสตร์ควอนตัมนะครับอันนี้พูดพูดให้ฟังเฉยๆโอเคเนาะนะครับก็หวังว่าถ้าใครแบบว่ามีความใฝ่ฝันที่จะอยากเรียนให้ลึกกว่านี้นะครับ ในเรื่องของกลศาสตร์ควอนตัมก็ลอง ลองไปศึกษานะครับลองไป เรียนในระดับ ที่สูงขึ้นนะก็จะได้ความรู้ที่แน่นกว่านี้นะโอเคเนาะนะครับ ก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องฟิสิกส์อะตอมใน อี พี ที่แปดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะจนจบคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับ Channel ฟิสิกส์ไทบ้านในการทำคลิปต่อไปครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ